เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมดักปลาซิวได้กี่กิโลนะครับและถ้าเอาไปขายต่อ1วันนะครับผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับผมนั่งแอบฝนในท่อนะครับดูครับเนาะข้างนอกสุดยอดมากดูอันแรกครับอันเดียวนะครับนี่ครับไม่เคยดักครับสองหลังนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับ โอ้โอ้ ดูครับนี่อันนี้เข้าเยอะครับดูครับที่ดักขยับเลยครับโอ้โห ดูครับนี่ อันนี้แหละครับเข้าเยอะ ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับโอ้โห เยอะอะไรปานนี้ครับนะครับเวลาเอาเกล็ดออกก็จะตัวใสแบบนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดียามเที่ยงนะครับเดี๋ยวเที่ยงนี้ผมจะมาดักปลาซิวให้ดูนะครับพอดีมีออเดอร์เข้ากับปลาซิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะดักปลาซิวได้เยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมดักปลาซิวได้กี่กิโลนะครับและถ้าเอาไปขายต่อ1วันนะครับผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับติดตามครับผมวันนี้อากาศดีนะครับ ร้อนครับร้อนครับ <laughs> ฝั่งนู้นมืดฝนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ เห็นไหมครับนี่ ทางเดินนะครับ น้ำแห้งหมดแล้วครับช่วงนี้ น้ำแห้งหมดแล้ว นี่ครับ ฝั่งโน้นน้ำเขียวเลยนะครับ เป็นบ่อลักษณะเนี้ยครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่ามีปลาซิวไหม ถ้ามีก็จะได้ดักนะครับ นะครับ น้ำเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดักไปเล่นๆสักหลังสองหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดวนแรกเสร็จโอ้โห ผมนั่งแอบฝนในท่อนะครับ <laughs> ในท่อนี่แหละครับท่อเล็กๆครับท่อระบายน้ำนะครับดูครับเนาะข้างนอกสุดยอดมาก ดวนแรกครับอันเดียวนะครับนี่ ตอนติดเมื่อกี้ลืมกดถ่ายนะครับ <laughs> หลังแรกนะครับดูครับโหเสียดายมากครับเข้าเยอะนะครับดู หลังเดียวครับ ฝนมาซะก่อนนะครับ <laughs> คุณยายนั่งตกปลาอยู่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ มายกไล่คุณยายตกปลาเลยครับ <laughs> ผมดักกุ้งแกตกปลาครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับในแอ่งนะครับ นี่ครับไม่เคยดักครับสองหลังนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะได้หรือไม่ รู้อะ <laughs> หอยครับ หอยเต็มเลยครับ โอ้โอ้ ดูครับนี่ โห ไม่เคยดักครับโอ้โห ดูครับนี่ ดูครับ เข้าเยอะมากดูครับโอ้โห เข้าเต็มเลยนะครับดูครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับ ผมไม่เคยดักนะครับมาลองดักดูเล่นๆครับ เข้าเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับอีกหลังนึงนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เข้าเยอะมากโอ้โอ้ ฝนตกครับดูยากครับ ลื่นลื่น <laughs> วิธีการดักแบบนี้นะครับเป็นทุ่นลอยนะครับผมลืมบอกไป นะครับเป็นทุ่นลอยผมจะใส่ขวดน้ำไว้2ขวดด้านบนแบบนี้นะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ได้ไม่ได้ โอ้โห อันนี้ได้แต่กุ้งนะครับ กุ้งเข้าหลายตัวอยู่ครับ ได้เป็นกุ้งนะครับ ฝั่งนี้น่าจะมีเป็นกุ้งครับดูครับ เข้าเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับผมนั่งทำปลาอยู่นะครับเมื่อตะกี้ปลาซิวนะครับทำไปให้เขานะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะยกขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับโอ้อันนี้เข้าเยอะครับดูครับที่ดักขยับเลยครับ ผมว่าไม่ต่ำจาก3 กิโลครับ เดินมาจากฝั่งโน้นนะครับเดินมาจากฝั่งโน้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ที่ดักขยับเลยครับ โอ้ อันนี้น่าจะเข้าเยอะครับโอ้โห ดูครับนี่ อันนี้แหละครับเข้าเยอะ ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับโอ้โห เยอะอะไรปานนี้ครับ สุดยอดครับอันนี้เข้าเยอะมากดูครับ ว่าเยอะขนาดไหน เยอะจริงๆนะครับ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับ โอ้โหครับกุ้งครับ ได้เป็นกุ้งอีกแล้ว กุ้งกับหอยครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานรวมกันนะครับผมไปทำปลาซิวไว้เขาก่อนนะครับติดตามนะครับ ผมมาทดลองดักดูนะครับก็เข้าเยอะนะครับ อย่าดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัว ได้ชัวร์ 100% ครับผมการันตีให้เลย ติดตามนะครับ โอ้โอ้โอ้ ลื่นครับลื่นลื่นผมกำลังทำปลาซิวไว้เขาอยู่นะครับ เวลาเอาเกล็ดออกก็จะตัวใสแบบนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ว่าทำเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใส่น้ำแข็งไว้นะครับเวลาทำพวกเนี้ย ตัวมันก็จะใสแบบนี้ครับ น่าทานไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำปลาซิวก่อนนะครับนี่ครับ <laughs> ขึ้นไม่รอดครับ ดูครับ ดูปลาซิวที่ผมทำนะครับ ดูครับ ตัวใสปิ๊งเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ปลาซิวนี่คือถ้าทำเลยนี่ตัวจะสวยน่าทานมากครับ ได้เยอะนะครับ ประมาณสักกิโลอะครับ วันนี้อากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยครับ ดักปลาซิวต้องดักในช่วงที่ว่าแดดดีๆนะครับ จะเข้าดีครับ แต่ก็ถือว่าเข้าดีนะครับเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ เข้าดีมากนะครับ ผมบอกให้เลย ผมใช้เหยื่อไป1ห่อนะครับ1ห่อนี่50 บาทครับ ถ้าผมเอาไปขายนี่ได้240 บาทนะครับ ปลาซิวที่ผมทำแล้ว ถ้ายังไม่ทำตีผมขายกิโลละ200 ถ้าทำแล้ว240 ผมจะได้กำไรอยู่ที่190 บาทครับ ต่อ1ครั้ง แล้วก็เหยื่อยังเหลือในตาข่าย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ผมจะมาดักกุ้งให้ดูนะครับ ด้วยเหยื่อที่ว่ายังเหลืออยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพ ดักรอบที่2เข้าดีแค่ไหนนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเข้าดีครับ นี่ขนาด อากาศไม่ค่อยดีนะครับ ยังเข้าขนาดนี้ ถ้าอากาศดีนี่ผมบอกให้เลยว่าเข้าเยอะกว่านี้แน่นอนครับ แล้วก็ที่ดักกุ้งนะครับ ผมลืมไปครับ เดี๋ยวผมไปเอาที่ดักกุ้งให้ดูนะครับ ว่าที่ดักกุ้งผมสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยครับที่ดักกุ้งที่ว่าผมแต่งช่องทางเข้าแล้วนะครับ ดูช่องทางเข้าในแต่ละช่องนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเท่ากันหมดนะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกให้เลยว่าที่ดักกุ้งสวยๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับ ผมจะเอามาแต่งช่องทางเข้าไว้ก่อน สมกับราคาที่คุณได้ไปครับ ผมบอกให้เลยว่าไปหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปไม่มีครับ ที่ดักกุ้งแบบนี้ที่ว่าทางเข้าสวยๆแบบนี้ต้องทำเองนะครับ และผมเอามาจำหน่ายในราคานี้ ผมบอกให้เลยว่าถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็คุ้มที่สุดแล้ว ลองสั่งไปทดลองใช้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อดักกุ้งดักปลาขั้นเทพนะครับ พร้อมที่ดักกุ้งนะครับ แต่งช่องทางเข้าสวยๆแบบนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่าที่ไหนมีตัว ได้ชัวร์ 100% ครับ ผมการันตีให้เลย อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ ว่าเหยื่อรอบที่2เข้าดีแค่ไหนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมไปหากุ้งหาปลาที่ไหนครับ ทุกๆท่านก็จะได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับติดตามนะครับ เยอะนะครับ